ด้วย
แล้วก็มีข่าวต่อเนื่องตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
จนบางครั้งกลายเป็นข่าวปกติไปแล้วนะแต่ว่าสิ่งที่เราไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ดิฉันมีข้อมูลนะคะมีข่าวที่จะนำมาเสนอเนี่ยกลายเป็นว่ากระบวนการตัดไม้พยุงตัดไม้ทำลายป่าเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดไปซะแล้วก็คือมีการไปจ้างกลุ่มคนนะคะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
ที่ติดยาในหมู่บ้านให้เข้าไปตัดไม้โดยแลกค่าแรงเป็นยาบ้าคุณเมธินี
โอ้โฮ แลกกับค่าแรงเป็นยาบ้านี่คือหลายกระทงเลยนะถ้าโดนจับไปทั้งเป็นเรื่องของลักลอบตัดไม้ทำลายป่าเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ2ต่อเลยคุณนยาคะเพราะว่าเรื่องนี้เองนะคะอย่างที่คุณนยาบอกว่าเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยภูมิหลังจากที่ชาวบ้านเขาบอกว่าสุดจะทนเหลือเกินคุณนยา
ค่ะ ค่ะ
คือรับรู้แล้วก็เห็นมานานแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการลักลอบตัดไม้พยุงเขาบอกว่าเป็นคนต่างถิ่นเป็นพฤติกรรมเนี่ยอย่างที่บอกว่าน่าตกใจมากเป็นขบวนการนายทุนจากต่างถิ่นในภาคอีสานด้วยนะคะเข้ามาว่าจ้างคนหนุ่มในพื้นที่ที่เชี่ยวชาญพื้นที่ในการเข้าไปลักลอบตัดไม้พยุงที่มีจำนวนมากในพื้นที่ของป่าอุทยานนะคะอุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะคะและก็เขาก็กลัวนะว่าในเรื่องของการชักชวนให้คนหนุ่มในหมู่บ้านแล้วก็เยาวชนเนี่ยมารับจ้างตัดไม้พยุงด้วยการรับค่าแรง
ค่ะ ค่ะ
น่ากลัวมากตอบแทนเป็นยาบ้าจำนวนมากต่อวันเนี่ยนะคะเขาจะได้ค่าแรงเป็นยาบ้าคนละ3เม็ดต่อวันแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์เงินเป็นค่าตอบแทนเป็นค่าแรงให้อีกส่วนหนึ่งในกิโลกรัมละ40
อืม
บาทต่อคนอีกด้วย
ค่ะ
พ่อแม่ผู้ปกครองชาวบ้านในพื้นที่หลายๆรายเขาก็กลัวกันว่าลูกหลานของตัวเองเนี่ยจะหลงผิดเข้าไปพัวพันติดยาบ้าแลกกับการตัดไม้พยุงได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเห็นตามรายงานที่ทางชาวบ้านนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชุดปฏิบัติการทีมข่าวรายงานพิเศษแกะรอยกระบวนการตัดไม้พยุงขนาดใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิของทีมงานของเราเนี่ยไปดูแล้วก็พบว่าตอนนี้นะคะไม้พยุงเนี่ยที่เฉลี่ยอายุต่ำอายุประมาณ 70 ถึง 100 ปีตอนนี้ถูกโค่นตัดเหลือแต่ตอแล้วค่ะคุณเมธินี
โอ้โฮ 170กว่า70ถึง100ปีเนี่ยนะคะโอ้โฮ
ใช่ค่ะตอนนี้ 400 กว่าต้นเพราะว่าตอนนี้สับไปดูจากสภาพตอที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ
ค่ะ
400 ตอนะคะแล้วก็ทำกันแบบ ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยทั้งในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังระดับชาติของจังหวัดชัยภูมิทุ่งดอกกระเจียวงามนะคะ
ค่ะ
ก็ถูกรุกหนักทีเดียวทั้งขบวนการในทุนนะคะที่บอกว่ามีกลุ่มตัวแทนในทุนเนี่ยนะคะก็มีการนำอาวุธปืนครบมือ เพื่อส่งเข้ามาช่วยคุมคนงานในป่าไม่น้อยอีก3กลุ่มด้วยนะมีทั้ง 20-30 คนแบ่งโซนกันตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ เสียงดังนะคะอยู่ในป่าแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายแต่ว่าชาวบ้านเองก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะพยายามจะแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งปกครองอำเภอเข้ามาช่วยเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยรับทราบแล้วรวมทั้งกรมป่าไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ทางทีมงานมีรายงานบอกว่าทางหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าชย1นะคะนายยังกลักเนี่ยเขาลงพื้นที่ไปเราไปตรวจสอบเรื่องนี้กันเลยนะคะไปคุยกับคุณบรรเจิดมากสิริหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ชย1นายยังกลักค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะตอนนี้ลงพื้นที่ไปพื้นที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ
ก็พื้นที่ตำบลวัดตะแบกกับตำบล
ค่ะ
บ้านไร่ฮะหมู่บ้านก็หมู่บ้านตั้งแต่ทรัพย์สมบูรณ์โคกรังยางเตี้ยยางเขียวแฝกหนอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หินเนี่ยด้านทิศตะวันตกนะครับ
ค่ะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติป่าหินงามทั้งหมดเลย
ครับผมมันเป็นรอยต่ออุทยานแห่งชาติป่าหินงามต่อลงไปถึง
ค่ะ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกาครับ
ค่ะพอลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูแล้ว
ค่ะ
มีข้อเท็จจริงยังไงบ้างคะหัวหน้าคะ
เราพบร่องรอยการใช้รถเข็น
ค่ะ
เข้าลากเข้าไปในป่ารถสองล้อฮะสองล้อลากประเภท
ค่ะ
ลำเลียงไม้นะเพราะว่าเป็นทางเดิน รถไม่สามารถเข้าได้รถยนต์ต้องใช้คนเดินเท้าเข้าไป
ค่ะ
ค่ะ
ก็พบร่องรอยการตัดต้นไม้ประปรายฮะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ทราบว่ามากน้อยขนาดไหนเพราะว่าพอดูแล้วก็มันประปรายมันมีไปทั่วแต่ทีนี้ว่ามันก็ต้นไม่ใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะส่วนใหญ่เป็นไม้พยุงหรือว่าไม้ประเภทอื่นคะ
ก็ส่วนใหญ่จะเข้าไปกับวัตถุประสงค์คือไม้พยุงไม้อื่นก็
อ๋อ
มันไม่มีนะครับ
ค่ะค่ะไปพบเนี่ยอย่างที่มีภาพจากทีมข่าวส่งเข้ามาก็จะเป็นลักษณะเป็นตอไม้ที่ยังคงหลงเหลืออยู่
ครับครับ
หัวหน้าไปเจอลักษณะเดียวกันหรือเปล่าคะ
ครับลักษณะตอไม้ลักษณะเห็นตอเห็นอะไรแต่บางท่อนก็ตัดต้นลงแล้วก็บางทีก็ยังไม่ได้ทอนออกไปก็มีเหมือนกัน
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ จากการประเมินด้วยสายตาตามรายงานที่เราได้รับมานี่คือบอกว่าพื้นที่ที่โดนไม้ที่โดนตัดไปเนี่ยรวมแล้วไม่น้อยกว่า400ต้น หัวหน้าจากการประเมินดูถึงไหมคะ400ต้น
มันคงไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันก็บางๆนะฮะมันไม่น่าจะถึงหรอก400ต้น
ค่ะ
มันมีทั้งตอเก่าตอใหม่อ่ะถ้านับรวมหมดมันก็น่าจะถึงแต่ทีนี้ว่าถ้าลักษณะที่ผมมองนี่ผมมองว่าถ้าตัดไม้ใหม่นี่คงไม่ถึงครับ
ค่ะหัวหน้าก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวมาก่อนไหมคะเรื่องของกระบวนการลักลอบตัดไม้พยุงแลก ค่าแรงเป็นยาบ้าเนี่ยค่ะ
ก็ ผมก็ได้ยินข่าวนะแต่ไม่เคยเห็นไม่เคยรับทราบแต่พอเวลาไปตรวจป่านี่พบร่องรอยนะฮะ
อืม
พบไอ้พวกกลวยพวกอะไรที่อุปกรณ์การเสพเขานะครับ
ค่ะอ๋อพบเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้เค้กเห็นเป็นเหมือนกับ
ค่ะ โอ้โห
ครับคือพอเวลาเราตรวจป่าเราจะไปก็มีทางตำรวจสภ.ที่ติดสายสืบนะครับแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ทางอุทยานก็ทางป่าไม้ร่วมกันไป
ค่ะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไหมคะหรือว่าชาวบ้านในหมู่บ้านที่เขาบอกเขากลัวอิทธิพลมากตอนนี้แล้วก็กลัวว่าลูกหลานคน
อืม
วัยรุ่นในหมู่บ้านเนี่ย จะไปรับค่าจ้างไปยาบ้าแล้วเข้าไปร่วมขบวนการนี้ค่ะได้คุยกับเจ้าหน้าที่ไหมคะ
ก็ไอ้เรื่องยาบ้านี่ผมก็เพียงแต่ไปร่วมตรวจผมก็ดูแต่เรื่องป่าก็คุยกับทางตำรวจเขาอยู่ครับแต่ทีนี้ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของผมเท่าไหร่ก็
ค่ะ
ค่ะ
ปล่อยทางตำรวจเขาดำเนินการ
ค่ะ ค่ะถ้าหัวหน้าคะพื้นที่ตอนนี้เนี่ยถ้าประเมินดูแล้วเบื้องต้นเนี่ยตามรายงานที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเสียหายไปหลายสิบหลายร้อยไร่เหมือนกันเนี่ยตรงนี้ความสภาพของป่าเป็นยังไงคะ
ค่ะ
คือสภาพของป่าส่วนใหญ่เนี่ยนะไม้ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตอุทยาน
ค่ะ
ถ้านอกเขตอุทยานมาจะเป็นป่าสงวนส่วนใหญ่ป่าสงวนนี่ก็มันก็เป็นที่ทำไร่นะครับ
ค่ะ
ค่ะหัวหน้าพอจะได้เบาะแสของผู้ที่กระทำการนี้หรือยังคะหัวหน้า
ก็ยังสืบอยู่นะครับแต่ยังไม่เห็นชัดเจนนะครับส่วนใหญ่เขาทำตอนกลางคืน
ค่ะ
ค่ะ
เราลาดตระเวนกันตอนกลางวันบางทีกลางคืนก็อันตรายไม่ค่อยได้เข้าไปเท่าไหร่แต่ก็เดินเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
นานๆทีหนึ่งกลางคืนแต่
ค่ะ ค่ะ
ไม่พบ
อ๋อก็เป็นช่องว่างให้กลุ่มขบวนการนี้เข้าไปตัดไม้ได้เพราะว่าตอนนี้เราเห็นยังไม่ได้คาหนังคาเขาแต่ว่าเห็นสภาพเห็นซาก
ค่ะ อืม
ครับ
เห็นตอไม้
เห็นร่องรอยแล้วก็พยายามสกัดกั้นเส้นทางกันอยู่ก็ร่วมมือกับทางกำนันตำบลบ้านไร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พวกผู้ใหญ่บ้านพวกอปพลพวกอะไรไออปพลแล้วก็พวกไอ เจ้าที่ป่าชุมชนวังคกพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
หมายถึงว่าต่อจากนี้ไปการดำเนินงานของทาง ท่านหัวหน้าเองก็คือจะร่วมมือกับองค์กรของท้องถิ่นในการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันที่จะต้องมีขบวนการนี้เข้ามาในพื้นที่ป่าใช่ไหมคะหรือว่ามีแนวทางอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ครับ ครับก็มีแนวทางนี้แหละครับแล้วก็บูรณาการการสนธิกำลังร่วมกับไอ้ทางตำรวจทางอะไรนะครับพอรู้ข่าวเราก็จะประสานงานสายข่าวกัน
ค่ะดูจากสภาพของไม้พยุงที่ถูกตัดไปเนี่ยไปสำรวจแล้วมีต้นที่
ค่ะ
อยู่มาประมาณ70หรือ100ปีตามข่าวไหมฮะแล้วถูกตัดไป
ก็ พยุงแถวที่นี้ป่านี้มันพยุงไม่ใหญ่เหมือนทางศรีสะเกษนะครับพยุงมันจะเป็นต้นเล็กๆต้นเล็กๆแกนๆผมก็ว่าอายุไม่ก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่น่าจะถึงเป็นร้อยหรอกครับแต่ว่า40-50 ปีอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะมีเพราะว่ามันเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นกับป่าแต่ว่าสภาพต้นมันไม่ใหญ่มากอะครับ
ค่ะเอ๊ะขบวนการพวกนี้เวลาตัดแล้วเนี่ยก็ต้องมีที่พักใช่ไหมคะของท่อนไม้เนี่ย
ค่ะ อืม
หลังจากนี้จะออกไปสำรวจพื้นที่ใกล้เคียงที่เขาจะเป็นแหล่งเก็บไม้ที่ตัดเป็นท่อนๆออกมาหรือเปล่าคะ
อืม
ไม่ส่วนใหญ่แล้วเราไม่พบนะครับถ้าเราพบเราก็ดำเนินคดีบางทีเราก็จับอย่างปีที่แล้วก็จับได้ไอ้ที่เขาลำเลียงออกมาก็จับได้คดีหนึ่ง10 กว่าท่อนเนี่ยเขาก็เข็นออกมา
ค่ะ
เราก็จับชาวบ้านแต่ทีนี้ว่าไอ้ลักษณะที่ตัดออกมาสดๆเนี่ยเรายังไม่เจอส่วนใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
เจอจะเขาจะไปเก็บพวกล้มขอนดอนไผ่เศษปลายอะไรพวกเนี้ย
อ๋อค่ะ
อืม
หลังจากนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าหน่วยงานของกรมป่าไม้เองจะเข้าไปเข้มงวดดูแลคุมเข้มมากกว่าเดิมยังไงคะ
ครับครับครับเพราะปกติเราก็จะเพิ่มความถี่ในการตรวจลาดตระเวนนะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะต้องประสานทางอำเภอ
ค่ะ
หาจุดสกัด
ค่ะ
เพราะว่า พอลงมาถึงถนนแล้วเนี่ยทางออกมันเยอะ
อืม
อ๋อ
เส้นทางเราไม่สามารถตามจุดตรวจตามอะไรเนี่ยมันก็ไม่สามารถเขาสามารถเล็ดลอดได้นะถ้าเขารู้เส้นทาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ๋อต้องอาศัยทุกฝ่ายเลยทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเครือข่ายชุมชนด้วยนะคะ
ครับครับครับเพราะว่าเส้นทางเยอะแล้วบางทีเขาก็ใช้รถบางทีใช้รถดีกว่าเจ้าหน้าที่ครับ
ค่ะ
ใช้รถพวกไอ้โฟวินได้
ค่ะ
ไปรอรับ เท่าที่รับได้พอรับได้เขาก็วิ่งปืดออกเลย
อืม ค่ะ
บางทีก็เป็นรถตู้นะเห็นว่ามีแต่ผมก็ยังจับเขาไม่ได้สักทีแต่เขาว่ามีรถตู้เข้าไป
อ๋อ อ๋อมีหลากหลายวิธี
ค่ะ
ครับผม
ในการขนย้ายออกไปโอ้แต่อย่างนี้ถ้ารู้และเห็นสภาพแล้วมีการดำเนินการจริงๆแล้วก็เป็นคนในหมู่บ้านด้วยที่เข้าไปร่วมก็น่าจะ สามารถจับกลุ่มขบวนการนี้ได้ไม่ยากนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะหัวหน้าคะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณมากครับผม
สวัสดีค่ะคุณบรรเจิดมากสิริหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ชย1นายางกลักวันนี้ลงพื้นที่นะคะไปในพื้นที่ของตำบล
ค่ะ
ตากแบกนะคะ ในบริเวณอุทยานแห่งชาติป่าหินงามตรงรอยต่อที่ซับลังกาแล้วก็เป็นแหล่งที่รู้จักกันดีในจังหวัดชัยภูมิคือทุ่งกระเจียวงามที่นั่นนะสภาพที่เห็นอาจจะไม่ได้เห็นทั้งหมด400ต่อแต่ว่ามีร่องรอยเห็นละ
ค่ะ อืม
ว่ามีการถูกตัดไปจริงๆนะคะ
ค่ะก็มีร่องรอยให้เห็นรวมไปถึงอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วยอย่างที่ท่านหัวหน้าบอกนะคะว่าตอนนี้เองก็ต้องเพิ่มความถี่ในการเฝ้าระวังรวมไปถึงการลาดตระเวนด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มจุดสกัดต่างๆก็น่าแปลกนะคะคุณนายาเพราะว่า
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กระบวนการไม้พยุงมันก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิคะ
ในเรื่องของการขนลักลอบขน
มันจะเล็ดลอดได้ยังไง ค่ะ
การตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆมันจะมีหลายทางขนาดนั้นหรือเปล่าหรือยังไง
ค่ะ ค่ะ ประเด็นเนี่ยต้องอาศัยแรงต้อง
ค่ะ
นะคะคุยกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าจะต้องทำยังไงไม่ให้กลายเป็นช่องว่างแบบนี้
ค่ะ
หรือต้องไปดูว่าเอ๊ะมีใครเกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่านะที่เป็นหนอนบ่อนไส้หรือเปล่านะคะ
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
ก็จะต้องดูด้วยนะคะ เดี๋ยวไปคุยกับสายของท่าน ผู้รองผู้ว่านะคะจังหวัดชัยภูมิที่ท่านก็ตามเรื่องนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
คุณนิพนธ์สาธิตสมิทพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุยกับหัวหน้าบรรเจิดที่ลงพื้นที่นะคะ
ค่ะ
ไปสำรวจในอุทยานแห่งชาติป่าหินงาม ที่นั่นพบร่องรอยค่ะ ท่านรองคะว่ามีการตัดไม้จริงๆ ตอนนี้ท่านรอง จะดำเนินการยังไงในการเข้าไปจัดการขบวนการนี้คะ
ตามที่เราได้รับรายงานเมื่อสักครู่นะครับว่ามีการลักลอบตัดไม้
ค่ะ
และมีการเสพยาบ้า ซึ่งตรวจสอบสถานที่แล้วเนี่ย ในเบื้องต้นทราบว่าสถานที่นี้อยู่เขตอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี